Coming like a Hellcat.
เอ็นช็อปสวัสดีครับอันนี้นี่นะครับพามาติดตั้งโช้ค TT นะครับโช้คคู่หน้าในตัว Hi-lander นะครับเดี๋ยวมาดูตอนติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ
Faster. Coming like a Hellcat. Like a Hellcat.
นี่นะครับมาส่งงานลูกค้านะครับนี่ ลูกค้าติดตั้งโช้คหน้ากับเราไปนะครับต้นคลิปเนี่ยเขียวๆแล้วนะครับอันนี้เป็นโช้คน้ำมันนะครับหนึบๆนะครับใช้งานเลยแล้วก็ ติดตั้งน็อตล้อกันเราไปนะครับนี่ สี่ล้อเลยนะครับหล่อๆทรงนี้นะครับ นี่ เพิ่มความสวยงามนะครับ ภายในลูกค้านี่จัดเต็มระบบเลยครับนี่แล้วก็แผ่นเพจตัวนี้ iron bar นะครับ รอเลย ช่องปิดเกะตัวนี้ ครบคันครับคันนี้เต็มระบบครับ นี่ เกจฝาครอบไทเทเนียมมือจับ รอๆเลยครับ ลูกค้าเน้นใช้งาน เสริมความหล่อกันไปครับตามระเบียบ ฝากด้วยครับ PN Shop จันทบุรีสวัสดีครับ